โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้อีกหนึ่งงานนะครับ เป็นงานนะครับ ร้านเฮียนัทถนัดยำนะครับ อยู่ ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ ก่อนถึงเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ เมื่อกี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าคลิปนะครับ ผมก็กดโทรหาลูกค้า โทรหาร้านค้าไปที่เรียบร้อยครับ แต่ว่า เลขหมายนี้นะครับ ไม่สามารถติดต่อได้นะครับ และหน้าแอปนะครับ ก็จะบอกว่าขึ้นแถบสีเขียวนะครับ บอกว่าคนขับโทรยืนยันแล้วกดเพื่อเริ่มงานได้นะครับ แต่ทีนี้นะครับ ผมยังไม่กดเริ่มงานนะครับ เพราะว่าเลขหมายปลายทางเนี่ยติดต่อไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราไม่สามารถติดต่อทาง ร้านต้นทางได้นะครับ เดี๋ยวเรานะครับ เดี๋ยวผมจะ search หาว่าเฮีย นัทนะครับ ในนี้นะครับ เปิดไหมนะ ดูที่วงในก็ได้นะครับ เปิดอยู่นะครับ ในวงในนะครับเขาขายวงใน LINE MAN ด้วยครับ เห็นนะครับว่าเปิดอยู่จนถึง2 ทุ่มนะครับ แล้วกลับมาดูนะครับที่หน้าแอปเรานะครับ เดี๋ยวผมจะโทรหา ร้านเฮียนัทถนัดยำอีกหนึ่งทีนะครับ
คราวค่ะ Sorry, the person you called has requested a temporary bar. Please try again later. เลขหมายนี้ระงับการใช้งานชั่วคราวค่ะ Sorry.
เลขหมายนี้นะครับ ระงับการใช้งานชั่วคราวนะครับ น่าจะเป็นเบอร์เก่าในนี้นะครับ ที่ให้ไว้กับทางโรบินฮูดนะครับ แล้วก็ทางร้านก็ยังไม่กดเริ่มงานนะครับ เดี๋ยวเรานะครับ ผมจะลองโทรไปตามเบอร์นี้นะครับ นี่นะครับ เบอร์ใหม่ของเขานะครับ ลองโทรกันดูนะครับว่า เปิดไหมครับ หรือว่าเขาเปิดโรบินฮูดไหมนะครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ อันนี้ร้านเฮียนัทถนัดยำหรือเปล่าครับ
ครับ
ผมจากโรบินฮูดนะครับ
ครับ
พอดีมีออเดอร์มาครับ ผมติดต่อทางที่ให้กับโรบินฮูดไว้มันติดต่อไม่ได้นะครับ
มีอะไรการอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวผมดูให้นะ มีตำไทย1นะครับ
ครับ
แล้วก็ส้มตำแซลมอน1ครับ
ครับ
แล้วก็ข้าวยำไก่แซ่บ1ครับ
โอเคครับตามรายการนะครับ
แล้ว ไม่ครับแล้วมีส้มตำปูปลาร้าอีก1ครับ
ดูเวลาอยู่นะครับสี่รายการ
1 2 3 4ครับ
เข้าไปรับที่ร้านได้เลยครับ
ก็ยังไงรบกวนกดยืนยันรายการออเดอร์ให้ผมด้วยนะครับ
มันอยู่ในเครื่องไหนครับผมไม่มั่นใจมันอยู่ในเบอร์อะไรครับ
ถ้าทางร้านไม่ยืนยันออเดอร์เดี๋ยวผมเข้าไปรับแล้วมันจะมีปัญหาอีก
เอาเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวเช็คต้นทางก่อนรอสักครู่ครับครับได้
ได้ครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
โอเคครับก็ตามที่ได้ฟังเมื่อสักครู่นี้ครับ ถ้าทางร้านนะครับไม่กดเริ่มงานนะครับ ผมนะครับไม่สามารถที่จะเข้าไปเอาอาหารได้นะครับ ถ้าไม่งั้นนะครับจะมีปัญหา แบบคลิปที่ ถ้าทางร้านนะครับไม่กดยืนยันรายการรับออเดอร์นะครับ มันจะเป็นปัญหาเหมือนคลิปที่แล้วนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วนะครับ ปรากฏว่าลูกค้ายกเลิกนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูบางช่วงบางตอนนะครับของคลิปที่แล้วนะครับว่า แอดมินนะครับให้เราทำตามขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ
ถ้าเกิดว่าคราวหน้าค่ะที่ร้านยังไม่ยืนยันนะคะพี่คนขับอย่าเพิ่งเข้าไปที่ร้านนะคะแล้วก็ห้ามให้ร้านทำอาหารเด็ดขาดนะคะ
ระหว่างที่รอนะครับก็จะอธิบาย งานนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ เนื่องจากว่างานนี้นะครับ ผมได้รับออเดอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าครับเลยเวลาไปประมาณ5นาทีนะครับก็ร้านไม่กดรับนะครับโทรติดต่อไปเบอร์ที่ติดต่อนะครับ ก็ ไม่สามารถติดต่อได้นะครับเบอร์นี้นะครับ วิธีแก้ปัญหาของผมก็คือ search หา Google นะครับ ถ้ามีนะครับก็จะขึ้นในวงในหรือว่า ก็จะขึ้นในหน้าเว็บต่างๆนะครับที่ เขาได้ลงไว้นะครับหรือไม่ก็ Facebook เนี่ยครับ อาจจะมีเบอร์นะครับเราก็ต้องหาดูนะครับ ถ้าร้านไหนเป็นร้านอาหารที่ เขาขายประจำนะครับเป็นร้านที่มีหน้าร้านจริงๆนะครับก็จะหาง่ายหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นร้านแบบอยู่บ้านนะครับก็อันนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะครับ ก็แล้วแต่ความสามารถนะครับว่าใครจะหาเบอร์ ต้นทางของร้านได้ในรูปแบบอื่นๆนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับ ร้านก็กดยืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากผ่านไป6นาทีนะครับ ขึ้นแถบสีเขียวนะครับว่าร้านยืนยันเรียบร้อยนะครับกดเพื่อเริ่มงานได้ครับอันนี้ครับปลอดภัยแน่นอนนะครับ ถ้าลูกค้ายกเลิกนะครับหรือว่า ตกลงนะครับถ้าลูกค้า ยกเลิกนะครับหรือว่าออเดอร์มีปัญหานะครับ เราก็จะได้ค่าเสียเวลานะครับ20 บาทนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาขออธิบายเรื่อง ค่าชดเชย20 บาทก่อนนะครับ ขั้นตอนและวิธีการที่ถูกต้องนะครับก็คือ กรณีนะครับที่ เรานะครับโทรยืนยันร้านค้าไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็นะครับร้านค้านะครับกดยืนยันรับออเดอร์เป็นที่เรียบร้อยอีกเช่นกันนะครับ และเมื่อร้านค้ายืนยันออเดอร์แล้วเราออกเดินทางไปรับสินค้าที่ ต้นทางนะครับ ระหว่างทางนะครับ ถ้า 1 คือลูกค้ายกเลิก 2 คือร้านค้ากดยกเลิกนะครับ เราก็จะได้เงินชดเชย 20 บาทครับ เมื่อเราไปถึงที่หน้าร้านนะครับ ส่วนในกรณีคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นคลิปที่ชื่อว่า งานถูกยกเลิกนะครับ ก็คือเป็นคลิปของวันที่ 18 นะครับ มกราคม พศ 2564 นะครับ แต่อันนี้นะครับ ประกาศชดเชย 20 บาทนะครับ เนื่องจากงานถูกยกเลิกครับ มีผลประกาศตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม 2564 นะครับ ซึ่ง 2 วันก่อนที่จะประกาศครับ ผมก็ได้ถูกยกเลิกงานก่อนนะครับ
โอเคครับ เมื่อร้านกดยืนยันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางนะครับ ไปรับอาหารกันที่ต้นทางกันเลยครับ สวัสดีครับ ครับ ผมบอกใครได้มั้งอ่ะพอดีเบอร์ที่ให้กับโรบินฮูดอ่ะมันติดต่อไม่ได้ครับ ผมต้องหาเบอร์ใหม่ทางอินเทอร์เน็ตเมื่อกี้เนี้ย
เจอไหม
เจอก็เลยโทรมาหาเหมือนเฮียรับเปล่าไม่รู้ผมก็
เฮียรับผู้ชายใช่ไหม
ใช่ใช่เบอร์ที่ให้ไว้ติดต่อไม่ได้อ่ะ โอเคขอบคุณครับ